<coughs> เอาละครับก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะในเกม Blackwake นะครับเป็น EP ที่ 1 นะก็ ที่จริงผมก็อัดคลิปไปแล้วแหละแต่ เสียงมันแบบเสียงเกมที่จริงผมอัดมาโอ้โหตอนแรกนี่แบบโคตรเท่เลย แต่ มารอบที่2แล้วก็ผมไปปรับเสียงมันลดไง แล้วทีนี้ผมไปดูคลิปไอ้เหี้ยโคตรน่าเบื่อ แล้วผมก็เลยเอาใหม่โอเคเอาใหม่ เดี๋ยวเช็คแป๊บว่าได้ยังเดี๋ยวเป็นอีกก็ชิบหาย โอเคก็เสียงเกมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอหาเซิร์ฟแป๊บหนึ่งแล้วก็เกมนี้ลดราคาที่ Steam เลยนะราคาประมาณ18 บาทนะครับลด 90% ก็ใครมีโอกาสได้ไปซื้อก็ซื้อมาเล่นนะทุกคนเล่นเป็นทีมหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้สนุกมากเลยแล้วเล่นเจอคนไทยก็สนุกเหมือนกันครับก็คุยกันได้ก็ ใช้ได้อยู่นะก็ใช้ได้อยู่เป็นเกมที่สุดๆเลย เซิร์ฟ SEA ปิด เต็มว่ะงั้นเล่นเซิร์ฟจีนแล้วกัน โอเค แล้วก็ ping ดีมากเลยเกมนี้ไม่ค่อยกระตุกแต่ก็กระตุกอยู่ เข้าใจใช่ไหม <laughs> มีแต่คนจีนทั้งนั้นเลย ก็เมื่อกี้ก็เซิร์ฟจีนแล้วนะก็ไม่แปลกหรอกมั้ง <laughs> อยากหาเซิร์ฟญี่ปุ่นนะแต่ไม่มีอ่ะงั้นขอเล่นเซิร์ฟนี่แล้วกันเดี๋ยวเซิร์ฟนี่แล้วกัน BBQ นี่แล้วกันขอเจอคนไทยมั่งเหอะนะขอละ นี่ครับแล้วเขาก็จะให้เราเลือกฝั่งเนาะนี่ฝั่งโจรสลัดแล้วก็นี่ก็คือเรือเล็กใช่ปะเนี่ยคือเรือเล็กก็น่าจะเป็นเรือใหญ่แล้วก็เรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็เลือกสักฝั่งแล้วมาสู้กันแล้วผมจะไปฝั่งไหนดี นี่แล้วกันโอเครอ respawn ผมมาเป็นฝั่งทหารเรือเนาะขอเรียกว่าฝั่งทหารเรือแล้วกันมันเรียกว่าฝั่งอะไรไม่รู้นาวีใช่ฝั่งนาวีมาเลือกอาวุธขอเป็น snipe แล้วส่วน นี่แล้วกันโอเคประมาณนี้สวยงามกัปตัน ผมยังไม่เคยขับเรือสักครั้งเลยนะเดี๋ยวเราต้องมาเช็คปืนใหญ่เว้ยนั่นจะเติมหมดแล้วแล้วก็นั่นไงเชี่ยกัปตันทำไมไม่บอกอะ เอาล่มเรือล่มเอาเรือล่มอ่ะอีกสักนัดปะล่ะอีกสักนัดปะล่ะ แล้วก็ reload แล้วก็ reload ครับทุกคน สวย เอ้ยอ๋อ วัด เอ้ยระยะประชิดขนาดนี้กูยังยิงไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ยเรือทำไมคงเคงอย่างนี้โอเคปลอดภัยตรงนั้นโอ้ผมน่าจะเอากล้อง ส่องทางไกลทำไมทีมไม่มีใครเอามาด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องแล้วกันแต่ต้องตายก่อนอ่ะนั่นหรือเปล่านั่นก็เรือโจรสลัดหรือเปล่า ถ้ายิงโดนนี่จะเฮฮามากเลยทุกคน นะแต่ใช้อันเนี้ยโดนอยู่ผมเก่งมากเลยอันนี้ไม่อยากจะโม้เดี๋ยวก่อนนะ reload เสร็จยัง โอเค ผมไม่อยากจะโม้เดี๋ยวโชว์ครับทุกคนอ้าว ขยับสักนิดนะเพื่อน อุ้ยไม่โดนเอาไม่ เออ นี่ไงเห็นป่ะโอ้โห สวยทีมสวย เออ ยิงไปนี่ไง นี่เนี่ย <laughs> ยิงไงนี่ไปมันจะสะท้านอ่ะ กด V นะเพื่อพูดกับเพื่อนแต่ทำไมเขาไม่คุยกันเลยอุ้ยรู้สึกว่าเพื่อนจะชิบหายไปแล้วเดี๋ยวทำเองเพื่อนเอาไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยกัปตันหักอะไรก็ยัง ไอ้จะตายขอดื่มชาแป๊บ มันมาใกล้จังวะ ปั๊บ ยิง ไม่โดนเหรออ๋อไม่โดน อุ้ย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 
Help me, help me, help me.
โอ้ยชิบหายละชิบหายละ Repair repair เฮ้ย
แร่พี่แร่
repair repair no no we gonna go to underwater กูพูดถูกเนี่ยอังกฤษยิ่งเก่งมาก
คนไทยสวัสดีครับคนไทย
อ๋ออ้าวเฮ้ยคนไทยวะเฮ้ย อ้าวคนไทยอ่ะ
ซ่อมเรือดิ
เฮ้ยซ่อมเรือสิเฮ้ย เอาไม่รู้จะพูดไงเป็นอังกฤษ
ดูหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยปั๊มน้ำคนนึงปั๊มน้ำคนนึง
ชิบหายแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวผมปั๊มให้เดี๋ยวผมปั๊มให้ มีคนปั๊มแล้วมีคนปั๊มแล้ว
ผมจะไปคุมเรือแล้ว
งั้น
คนไทยรักลำครับผมเรือนี้เรือไทยครับ
เออก็อย่างงี้สิครับเฮ้ยโจรสลัด200 เมตร200 เมตรเฮ้ยหิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยใครก็ได้หิวหน่อยใครเอานั้นมา หิวหน่อยเอ้ยเดี๋ยวขอชาหน่อยขอชาหน่อยขอชาหน่อยเอา ขอชาหน่อยเร็ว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  แอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรากำลังจะจมทุกคนไม่รู้นะว่าถ้าตายแล้วกด V เขาพูดเขาจะได้ยินไหมโอเคโอเค ไหนว่าโจรสลัดเลข5 165 เมตรมันอยู่ใกล้มากมันอยู่ใกล้มากอุ้ย ตายแก กัปตันระวังนะกัปตันโอ้ย เหมือนเขาจะไม่ชอบพูดกันเนาะ ไม่โดนวะจะโดนป่าวะ น่าจะโดนอยู่แหละ ขอขยับขอขยับ เอาดี เอาดีเอาโดนโดนโอ้โหอย่างแม่นนะทุกคน การพอเดอร์อัดเข้าไป อ่ะ มันก็ยิงผมโดนว่ะเอ้ยเรือกำลังจะล่มอีกแล้ว
ปั๊มน้ำคนนึงปั๊ม น้ำคนนึงปั๊มน้ำคนนึง
โอเคโอเคมีคนปั๊มแล้วมีคนปั๊มแล้ว repair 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 เร็วเร็วเร็วซ่อมเรือเร็ว <laughs> เรากำลังจะจมเฮ้ยทำไมเราโดนสองฝั่งเลย เราโดนสองฝั่งเลย
Help me, help me.
ใบเรือไม่เป็นไรใบเรือไม่เป็นไรโอ้ยทำไมเรือเหมือนจะล่มเลยเฮ้ย
แน่ๆลมแน่ๆลมแน่ๆ
ล่มแน่ๆล่มแน่ๆ ปั๊มไว้ปั๊มไป
เดี๋ยวเราไปตั้งหลักใหม่ตรง
เราต้องฝากความหวังไว้กับกัปตันนะตอนนี้อ่ะล่ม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  repair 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 เร็ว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 เอาไม่มีนะโอเค เอ้ย repair repair อ๋อทำไมเรือมันเอียงอย่างนี้อะทุกคน
มันมีถังวิทน้ำอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้ยได้ละได้ละ เรือคงละเขาทำกระสุนไฟยังไงอะทุกคน
เนี่ยทางซ้ายทางซ้าย
เจอแล้วเจอแล้วอีกนิดอีกนิดยิงให้ไม่ได้
ซ้ายใกล้ๆก็มีเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ โดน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 ชิบหายแล้วชน ยิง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  ชนเฉย เอ้ยเรือจะล่มอีกแล้วเรือจะล่มอีกแล้ว
อยากปะทะว่ะอยากปะทะว่ะ
ซ่อม ใจเย็นใจเย็นเรือจะไปแล้วใจเย็น ซ่อมก่อนซ่อมก่อนทำไมเรือมันเอียงอย่างนี้วะโอเคโอเคโอเค โอ้โห โอ้โห ขอขยับไปสักหน่อยได้ไหมขอขยับไปสักหน่อยได้ไหม อีกสักนิดอีกสักนิด นี่แน่โดนเต็มเต็ม
กัปตันบอกให้ขึ้นเรือแล้วนะเว้ย
ตาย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  เรือจมแน่จมแน่ทุกคนจมแน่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 โอเคโอเค need powder ใครเอายามาบ้างฮิวหน่อยครับฮิวหน่อยครับ
Help me please help me
ใคร
ครับผมมี
มาใคร
ไม่
มาเร็ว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 จะตายแล้ว โอเค โอ้ขอบคุณมากโอ้โหโอเคโอ้ทำไมมันเดือดจังวะ โอ้อีกแล้วเอาอีกแล้ว
บุกเอียบุก
ไม่ต้องกดหรอก
กด B กด B ครับกดไมค์กด B ครับ
กด V ก็เปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ว่าอยู่ทำไมไม่มีใครพูดเลยไม่มีใครรู้วิธีกดไมค์อะ เอาดิเอาดิ ยิงไม่ได้อีกโอ้ reload กระสุนหน่อยใคร reload ได้ reload หน่อย
เร็วเนี่ยแม่ง
ข้างหน้าเรือเพื่อนหรือเปล่า เออเรือเพื่อน
เหรอ ข้างหน้าเรือเพื่อนข้างหน้าเรือเพื่อน
อ้าวแล้วทำไมเราต้องไปด้วย
เฮ้ยมีโจรสลัดอยู่ข้างเรือ
อ๋ออุ้ยอย่าชนดิเออ ผมเจอคนหนึ่ง เอ้าทำไมยิงไม่โดนอ่ะมันจะขึ้นเออมันไม่ขึ้นละ ไปเตรียมเสบียงทุกคนเตรียมเสบียง reload reload เกมนี้มีเสบียงหมดไหมครับทุกคน
Вот я в общий говорю, я в общий говорю сейчас. มีครับ
ต้องทำไงอ่ะต้องทำไงถึงเติมเสบียงได้อ้าว
มันจะมีกล่องสะพายอยู่ข้างหลัง เหลอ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 
เหรอแล้วครับสวัสดีครับ
เล่นมึงมีคนไทยเปล่าวะมีคนไทยเปล่าวะ
มีมั้ง น่าจะไม่มีนะน่าจะไม่มีนะคนไทยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกมลดราคาไอ้สัส
เนาะ
เล่นอย่างมัน
นู่นโจรสลัดด้านซ้ายเอ้ยโอ้
โลตีน
ตายห่าตายห่าทุกคน โอ้ยโดนเต็ม
พูดอะไรไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
กอดอยู่กอดอยู่
ทางขวาทางขวา
ชิบหายแล้วทุกคนเตรียมตัว กัปตันโหดจังวะกัปตัน
รอด้วย
ล่อดิล่อดิล่อดิ
ใครขับเรือเนี่ย
กดตัวไหนแล้ววะกดไม่ใช่จียิงยิงยิง
ขึ้นเรือได้บอก
เดี๋ยวผมว่า
ยิงปืน
ชมพู
ยิงใส่กัปตันฝั่งมัน
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
มันมาขวามาขวาหน้าก็มานะ
โอ้ยมันยิงมามันยิงมาเตรียมปืนใหญ่ตีปืนใหญ่เตรียมปืนใหญ่ หันขึ้นไปหันด้านซ้ายหันด้านซ้าย ชิบหายละ หันดีๆหน่อยหันดีๆหน่อย โดนไหมโดนไหมโอ้ชนอย่างนี้เลยเหรอ หลบก่อนทำไมชนโหดจังวะ เหมือนเมื่อกี้เขาไม่ได้คุยกับผมนะ <laughs> มันมีอีกตัวหนึ่งอุ้ยชิบหายแล้วเรือจะล่มแล้ว repair repair ซ่อมเรือเร็วดิเฮ้ย ชิบหายแล้ว
รอมันใกล้ๆเขายิง
ไอ้ยิงไม่โดนเลย กากจังวะ repair repair เรือจะล่ม
น้ำปั๊มน้ำน้ำปั๊มน้ำ
โอ้ยมันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว เรือเราล่มแน่เรือเราล่มแน่ เรือเราล่มแน่เดี๋ยวผมโอ้ยชนะ ชนะชนะโว้ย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 ทีมเราไงนีเวียชนะ นาวีไอสัตว์นีเวียคืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ เพิ่งเล่นเลยเฮีย
นั่นสินั่นสินั่นสิ
4 บาทอะไรวะเนี่ย เก็บไปเนี่ยไอ้เฮีย
ลบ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 
ไอ้เฮียเกมลดราคาใช่
อย่าไปโหลดอย่าไปโหลดอย่าไปโหลด
กูได้ตายด้วยปืนใหญ่ว่ะ
ว้าวอันดับ22ก็ถือว่าดีนะ assist 4เลยทุกคนแต่ฆ่าไม่ได้ฆ่าเลยเล่นเล่นเล่นนี่เล่นนี่มาอีกสักตาแล้วกันกำลังสนุกเลย นะทุกคนดูสนุกกันหรือเปล่าซื้อก็ถ้าสนุกก็ไปซื้อไปเล่นนะทุกคน เขาไม่ได้สปอนเซอร์เนาะเขาไม่ได้สปอนเซอร์เดี๋ยวขอหาที่มันน่าจะเป็นคนไทยมากที่สุดอะนี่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 โอ้ขึ้นไปนั้นหมดเลยเผาเออนี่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 แหละนี่แหละเออเหมือนคนไทยมากกว่านะเผา เยี่ยมกับน่าจะใช่มั้งโอเค spawn เลยอยากเป็นกัปตันนะแต่อย่าเพิ่งดีกว่าฮัลโหลฮัลโหลก็อ่ะโหวตก็ได้ฮัลโหลฮัลโหลจานอสฮัลโหลฮัลโหลมันยิงยังไงวะปืนเนี่ยฮัลโหล
โอ้ยผมหน่อยครับ ผมหน่อยอยากขับเรือ
ผมก็อยากขับเรือครับ
งั้นก็ขับหลายๆคนเลยครับ
เออต้องพูดอย่างนี้สิ
เลียเลีย
No, no, no.
เลีย เลีย
What the fuck are you talking about? I don't know what are you saying.
ควยอะไรควยอะไร
ควายอะไรอะไรควายอะไรล่ะ ไอ้เอาอะไรวะเอ้ยได้เป็นโจรสลัดเฉย
ยาอ่อนปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนะ
Two men up, rest down.
เดี๋ยวผมต้องไปช่วยเขาเตรียมตัวนี่หว่าเตรียมอาวุธก่อนเตรียมอาวุธก่อน reload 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 the cannon reload the cannon
เอ้า
เอาอะไรไม่มีอะไรให้
Hello dude
Yes, sir.
เฮ้ยสีเขียวมึงอยู่เรือนู้นมึงมาอะไรเรือนี้
เฮ้ยอยู่กับเพื่อนน่ะโอ้โหทำไงวะ
อ้าว อ้า ว ไม่ใช่พ็อกซี่อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ผมอยู่ด้วยผมขออยู่ด้วยผมขออยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
People up, one spyglass red cannon, let's go down.
คนละตี้ก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหรอ อ๋อนี่ไงสีเขียว
Him, man.
นี่ไงสีเขียว อย่าเพิ่งยิงสิแล้วปืนไฟนี่เขาหายังไงอะใครรู้มั่ง โอ้โห
เอาไปอังไฟก่อนมั้งเอ๊ะ
เดี๋ยว
รอเวลขึ้นอ่ะ
นี่ถาม
ไปเลยไปดิ
จริง นี่ถามจริงๆนะเนี่ยโอ้โหตอบกวนๆซะงั้น
One man up with the spyglass. One man up with the spyglass.
ซ้ายมาซ้ายมา
โอ้โหปืนใหญ่ ปืนใหญ่เยอะมากปืนใหญ่เยอะมากปืนใหญ่เยอะมาก
Nice shot, boy!
ตาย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 โอ้ repair repair เอาชิบหายละ ยิงไม่โดนหรอกยิงไปแค่นั้นแหละข้างหลังมีปืนใหญ่ให้ยิงไหมเอ้ยยิงไอ้ด้านซ้ายนี่ก็ได้ อัดมันให้หมด
Fire!
ยิงยิงยิง
Prepare to ram!
โอ้โห ควันก็เกิน
เฮ้ยต้องหันเลย
บอกปิงดีแต่เน็ตกูกากไง
Load grapples!
Double kill double kill
Load grapples!
double kill
Board them!
จะตายดื่มกันดื่มกันโอ้ย ยิงพลาดชิบหายแล้วโจรสลัดขึ้นเอ้ยไม่ใช่ทหารเรือขึ้น
Nice, boys!
ไหนวะ
หรือเปล่าวะ
แค่7รูไอ้สัตว์6รู
เฮ้ย repair repair เฮ้ย repair เฮ้ย โจรสลัดหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ repair repair ปั๊ม น้ำหน่อย
Someone prepare the horse.
ปั๊มนานปั๊มน้ำปั๊มนาน เตรียมกระสุนเตรียมกระสุนเร็วเร็วกัปตันใจเย็นกัปตันครับ calm down ครับ
Prepare for helm!
Don't rush don't rush ครับ
Prepare the hold!
Reload the cannon
Fire cannon! Fire, fire!
No โอ้ยจะตาย Stop cap don't rush. Oh shit. Oh shit. Oh shit. อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะจมน้ำตายไหมเนี่ย โอ้ repair repair repair. Hurry hurry repair the hull repair the hull hurry. Pump water pump water.
Repair the hull.
อ้าวคนไทยไปไหนหมดเนี่ย
One more people, repair the hull.
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ช่วยกันปั๊มช่วยกันปั๊มปั๊มน้ำใครซ่อมซ่อมซ่อมหน่อย repair หน่อย
เป็นเมืองมาดาลไปแล้วข้างล่างเนี่ย
กำลังปั๊มอยู่กำลังปั๊มอยู่
มันมีอีกอันหนึ่งอะเครื่องปั๊มอะใคร
ดูจง
ไปเครื่อง
ชิบหายแล้ว Oh shit holy shit.
Repair the hull.
จะจมน้ำตายไหมเนี่ย Repair the hull hurry hurry Cap don't rush Cap.
Will not die here. Turn.
Why you go to fight Cap? ช่วยกันปั๊มช่วยกันปั๊ม
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
ปั๊มปั๊มเร็วเฮ้ยเรือคืนละเรือคืนละเรือคืนละเร็ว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 มีสองรูสองรูตรงไหนเนี่ยโอ้นั่นไง
Fire boys.
Hurry repair repair hurry hurry.
ขับเรือไว้ออกห่างๆก่อนเนี่ยให้เรือมันเสร็จก่อน
คนต่างประเทศ คนต่างประเทศขับเรือ Don't rush Cap run Cap fuck Cap Don't rush Cap run run Don't attack we will lose we will lose no.
We will not lose.
No we will lose Don't rush Cap โอ้ยแคปขับเรือไม่เป็นนี่หว่า
Repair the hull.
โอ้
One man just stay down and repair the hull.
กัปตันขับเรือไม่เป็นอ่ะทุกคนแย่จัง
Thinking, repair the damn hull. No.
Fuck you Cap Fuck you.
Ship and kill them. I'll prepare the boat.
นี่พวกนี้ กัปตันมันขับเรือไม่เป็นกัปตันมันขับเรือไม่เป็นทุกคน
It's revenge.
ไม่เปลี่ยนกัปตันได้ไหมเฮ้ยอยากเปลี่ยนจัด
มีโหวตปะวะ
เออ นั่นแหละ แม่ง
ตรง ESC อ่ะ
มีเหรอโหวตเปลี่ยนกัปตันเถอะ กดเล่นทำไงอะเปลี่ยนกัปตันเถอะ แม่งกัปตันเล่นขับไม่เป็นนี่หว่า แม่งบุกอย่างเดียวเลย อ๋อดีเจทันได้เรือเล็กกว่าทุกคน แต่ก็ได้อยู่ ใครเอากล้องมาบ้างเนี่ย ใครเอากล้องมาบ้างเนี่ย ไม่มีเหรอ
มีว่ะเอาแต่ฮิวมา
โอ้จบละ จบละ เอากล้องมา
เอาก็เอาเลยเอาทำไมมีรูอ่ะ
ไม่รู้ โดนยิง5รูเรารีบซ่อม เอากล้องมาด้วยดิ โอ้โอ้เออน่ะ
Repair. Good.
Get out ครับ Get out fuck you เหี้ยกัปตันไม่ขับเรือไม่เป็น
ใครมันเป็นกัปตันวะมึง
กัปตันมันขับเรือไม่เป็นนะ
ออกไปดิมึงออก ดิ
กัปตัน you is a newbie ครับ hello แม่งขับเรือไม่เป็นนะไอ้เหี้ยเอ้ย เออฝากสมัครแป๊บ ผมก็ขับไม่เป็นหรอกอย่าขับ
Prepare to fire!
โอ้ shit
Fire, fire!
กัปตันแม่ง โอ้ย ขับเป็นปะเนี่ยแม่ง เข้าไปให้มันยิงนี่หว่าเฮ้ย ใครรู้วิธีทำกระสุนไฟมั่งบอกหน่อย
Repair! Prepare, we gotta ram them!
อ๋อ
จะมีเตาไฟอยู่อะครับ มันต้องเอาลูกกระสุนอะไปใส่ไฟ
โอ้
เออ
Repair the boat!
Stop land cap ไอ้เหี้ย
เห็น
ไอ้เหี้ยกัปตันแม่งขับเรือไม่เป็นเออเห็นเตาไฟแล้ว แล้วก็เอากระสุนธรรมดาใช่ไหมไปนั่น
ใช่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 
โอ้ยอะโอ้ยกัปตันแม่งเอ้ย ขับเรือได้ขนาดนี้เลยเหรอโหดจริงๆอ๋อไปแล้วเรือไปอีกแล้ว
No!
Fuck you ครับ you so noob
I out.
โอ้ย เปลี่ยนกัปตันทีเปลี่ยนกัปตันดิ เปลี่ยนกัปตันดิ เปลี่ยนกัปตัน
เปลี่ยนยังไงล่ะสิ
นั่นเลย
ปัญหาเปลี่ยนยังไง
ลองกด ESC ลองอ่านดูดิ
มันมีมูตี้แคปตันอะไรเนี่ย กดดู
I know I'm a noob.
อ้าว ใครเป็นนะตอนนี้ อ๋อ ตอนนี้กัปตันเราคือภูภู ใครเนี่ย ใครเป็นกัปตันตอนนี้
เฮ้ยใครกัปตันเฮ้ยเสนอตัวดิไอ้เหี้ย
เนี่ยภูภูเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงกัปตันมาดิครับ
ฮัลโหลครับ ขับเรือเป็นเปล่ากัปตันคนเนี้ย ขอให้ดีกว่าคนเมื่อกี้แล้วกัน เดี๋ยวลองทำกระสุนไฟดู ตรงไหนไฟให้ขางตรงไหน อ๋อ นี่ไง ต้องรอใช่ไหมหรือว่ายังไง รอนาน
เต็มแล้วเนี่ย
รอนานไหมไอ้กระสุนไฟ
ก็ไม่น่านานอะ
โอเค เราเตรียมกระสุนธรรมดาไว้ก่อน กัปตัน ขับดีๆล่ะ ขับไม่ดีเดี๋ยวโดนตบเอาไม่ใช่ โอ้โห กัปตันยังไม่ได้ทำอะไรเลย สวย โอ้ผมได้ที่300อะนะ โอ้โห เกมนี้ก็ต้องใช้ความร่วมมือกันทั้งลูกเรือแล้วก็กัปตันนะทุกคน ก็สำหรับใครไปเล่นก็จะเป็นลูกเรือก็เล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นดีๆหน่อยนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ขับเรือเดี๋ยวหาว่างๆไปขับเรือเล่นดีกว่า น่าจะสนุกอยู่มั้ง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ